สวัสดีครับ ผมโบ๊ทนะครับมิตซูอาร์เมรามคำแหงนะครับ วันนี้ผมจะมาพาดูการเชื่อมต่อAppleCarplay แล้วก็การต่อบลูทูธของตัว Triton Athlete นะครับพี่ นะครับ อันดับแรกนะครับเรามาที่นะครับเมนูนะครับพี่จะเห็นคำว่าเชื่อมต่อนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ เห็นว่านะครับ เพิ่มใหม่แล้วก็เรามาดูมือถือของเรานะครับ เราเข้าบลูทูธของเราได้เลย ปึ๊บ พี่ดูชื่อทางด้านนี้นะครับ จะเป็นมิตซูบิชิมอเตอร์นะครับ เราเจอปุ๊บเรากดได้เลย เดี๋ยวเราเขาลิงก์กันสักครู่นะครับเขาจะมีขึ้นให้เราจับคู่นะครับ เรากดจับคู่ได้เลย แล้วก็อนุญาตนะครับ ต่อเนื่องเลย แล้วเขาจะถามเรานะครับว่าให้อนุญาตAppleCarplay หรือเปล่านะครับ เรากดอนุญาตได้เลยนะครับ แล้วทางหน้าจอคุณพี่กดใช่ได้เลย นะครับรอเขาลิงก์กันสักครู่ เวลาเชื่อมครั้งเดียวนะครับ ใช้งานได้ตลอดเลยนี่ขึ้นมาเลยนะครับ อัตโนมัติเลยนะครับ เวลาพี่ดูแผนที่ในมือถือนะ มันจะเด้งขึ้นหน้าจอโดยอัตโนมัติ เวลาพี่เปิดเพลงใช่ไหมครับ มันก็จะ แยกฝั่งด้านซ้ายเป็นเพลงฝั่งด้านขวาเป็นหน้าจอในการขับขี่พวกเส้นทางอะไรต่างๆครับผม ต่อจากเมื่อกี้นะครับพี่ที่ผมเชื่อมต่อAppleCarplay ในมือถือได้ไหมครับ แบบไร้สายนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว AndroidAuto คุณพี่ต้องเสียบสายอยู่นะครับ แล้วก็คราวนี้พอเราเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธหรือว่า AppleCarplay ที่ไร้สายนะครับ เราต้องการจะเปิดเพลง YouTube สมมติว่าผมเปิดเพลง YouTube นะ คุณพี่กดมาที่ Audio นะปุ๊บนะครับ อันนี้เป็นเพลงที่ผมเปิดไว้นี่คร่าวๆแล้วคราวนี้ผมต้องการจะเปิดแผนที่ในมือถือนะ พวก Google Map อย่างเงี้ย
มุ่งไปทางทิศตะวันออกไปตามถนนรามคำแหง
นี่ เสียงมาแล้วนะครับถ้าเราต้องการแบ่งหน้าจอคุณพี่กดด้านนี้
เข้าสู่ซอยรามคำแหง 69
นะครับนี่ ฟังเพลงไปด้วยนะครับ แล้วก็สามารถดูแผนที่ไปด้วยเลยในตัว ว้าว Triton Athlete นะครับทำได้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม